สรุปผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปะกง เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่สู่ชุมชน ณ โรงเรียนคลองพานทองตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อรับเกียรติบัตร ประจำเดือนธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปะกง ขอบคุณสำหรับการรับชม